โอเคครับ สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นนะครับ ให้ดูในส่วนของตัว ไอ้เครื่องเกม R36S นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโคลนนะครับ ก็หลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับ ว่าให้ระวังเครื่องโคลนนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะ ส่วนหนึ่งนะฮะก็จะถามว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันต่างกับของแท้ มากไหมนะครับ ก็ ตอบให้เลยนะครับว่ามันไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ อาจจะห่างกันประมาณ 10-5% อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็ ถ้าเล่นขำๆนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าซื้อมาเล่นขำๆเนี่ยก็พอรับได้ ก็จริงนะครับ ถ้าท่านนะครับซื้อมาเล่นขำๆนะครับ ก็รับได้นะครับ แต่ เราอยากได้ของแท้นะครับ แต่มันได้ของปลอม ก็ไม่ปลอมอ่ะ มันโคลนอ่ะ เรียกว่าอะไรดี ปลอมก็ได้นะ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นให้ดูนะครับ นะ อันนี้เป็นเกม Crash Bandicoot นะครับเดี๋ยวเร่งเสียงนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหม อ้าว ทำไมไม่ได้หรือ อ๋อโอเค ปุ่มมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับ โอเคนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ ลำบากนิดนึง ผมถ่ายด้วยมือเดียวนะครับ โอเค นะ ฟิล์มเฟิร์มก็ลอกมาแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ เนี่ยเดินนะครับ ปกติเลยนะครับ ก็ frame rate นะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ 60 นะครับ จริงๆมันเป็น 30 แหละ แต่ว่ามัน up scale ให้เรานะครับ up ให้เรา โอเค โอ้โห ยากจริงๆเลยนะครับ เนี่ยก็เล่นได้นะครับ เล่นขำๆ ถ้าคุณแบบ นั่งรถเมล์หรือว่าอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วแบบเบื่อนะครับ อยากเล่นนะ ผมเล่นให้ดูเลย นะครับ เนี่ย ได้นะครับ เนี่ยเล่นได้นะครับ สำหรับคำถามที่ถามมานะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ออกยังไงล่ะเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะครับ ใช้ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยก็ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ มาตอบคำถามเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ ว่ามันเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ เนี่ยผมเล่นจบแล้วเนี่ยครับ เกม Crash นะครับ เล่นกับเครื่องนี้เลยครับ ก็ได้อยู่นะ เดินลื่นนะครับ ข้อเสียของมันก็คือปุ่มจะเล็กนะครับ แล้วก็ที่กดข้างหลังเนี่ย ต้องบอกว่า ค่อนข้างกองแก๊งนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ข้างหลัง ไม่ค่อยดี แต่เทียบกับราคานะครับพันเดียวถือว่าพันเดียวก็คุ้มอะครับ ออกยังไงอย่างนี้ปะไม่ได้มันผิด โอเค นะครับ นี่ก็ PlayStation นะครับที่ผมเล่นหลักๆแล้วก็ PSP เนี่ยผมไปตั้งค่าอะไรสักอย่างเนี่ยปุ่มน่าจะ mapping นะครับ ให้เพื่อนๆระวังนะครับ ถ้าไปกดตั้งค่าผิดเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้อีกเลยนะครับ PSP มันจะไม่เจอปุ่มของเครื่องนี้นะครับ เราจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็มีอะไรเนี่ย เกมผมลบไปค่อนข้างเยอะนะครับ มันลบบางเครื่องที่ไม่ได้เล่นนะ มาดูกันซิ ที่คนเล่นบ่อยๆน่าจะเป็นเกมบอยนะ Boy Color นะครับ เนี่ยเกมอะไรพวกนี้เล่นได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา มี Alone in the Dark ด้วยเลย เนี่ยฟิล์มนะครับ เละหมดนะครับ มันถูกนะครับ มันฟิล์มมันติดมาให้ นะ เสียงที่เราคุ้นเคย เห็นไหมครับ frame rate นี้61นะครับ frame rate เล่นได้ครับ อย่าไปซีเรียส กดอะไรล่ะ อะไรเนี่ย ข้ามรัวๆครับ ไม่อ่าน จะดู gameplay ครับ เฮ้ย บ้าไปแล้ว นี่คือ <laughs> เกมบอยแล้วครับเนี่ย โอ้โห นี่ สุดยอดครับ นึกสภาพแบบ คนเล่นเกมนี้บนเครื่องเกมบอยแท้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเกมนี้ Alone in the Dark โอเค ช่างมัน นะฮะ นี่ R36S ใช่ไหมโอเค ครับ ก็วันนี้นะครับโชว์ให้ดูเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ